เคสนี้ตอนส่งรูปมาประเมินอยากได้เรื่องหน้าเรียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นผมแนะนำเป็นโบท็อกซ์กับสลายไขมันป่ะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆสิ่งที่เรากังวลเกี่ยวกับรูปหน้าคือประมาณคืออะไรนะหมายถึงเรากำลังกังวลอะไร
เออเป็นแบบเป็นเหนียงแล้วก็แบบความห้อยของแบบแก้มตรงเนี้ยค่ะมันจะเป็น ตรงเนี้ยจะเป็นห้อยลงมา
ก็คือไอ้ตรงแก้มกับตรงคางอย่างเงี้ยเหรอมันไม่รับกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋องั้นอย่างนั้นเคสนี้อาจจะต้องร้อยไหมนะฮะ <laughs> ถ้าโทษนะครับถ้าเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ต้องร้อยไหมหมายถึงว่าถ้าเราอยากจะแบบเก็บอันนี้ให้มันเป๊ะๆอะครับต้องร้อยไหม คือถ้าเกิดว่าฉีดลดอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
ได้
มันจะทำให้ตรงนี้ลดลงแต่ว่าจะไม่ได้แบบยกขึ้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้อะไรที่มันยกขึ้นอย่างนี้เลยอะอย่างเงี้ยอันนี้ต้องร้อยไหม
อืม
อาจเป็นเธอที่รบกวนกันดึกดึกๆเหมือนเคย
ครับ
ตกลงว่าเธอรักฉันหรือฉันรักหรือว่าคิดอย่างนั้นเองตามเคย
ฉันคิดถึงคิดอย่างฉันบ้างคิดอยู่